สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการล้างหม้ออบนะคะ หม้ออบนี่ถ้าเรายกออกมาล้างข้างนอกกระจกหม้อก็จะแตก เห็นลูกสาวก็ทำแตกมาหลายใบแล้ว วิธีล้างนะคะ ควรจะทำแบบนี้นะคะ ควรเอียงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน หม้ออบจะได้ไม่แตกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ล้างง่ายมากเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ บางคนน่ะยกเอาหม้อตัวนี้ ไปมาล้างเดียวๆมันก็จะหลุดมือได้นะคะ เราต้องล้างแบบนี้นะคะ ทุกคน ต้องล้างแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องไปคว่ำอะไรมากมายนะคะแค่เอากระดาษมาเช็ดก็เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ